Home Chemotherapy เคมีบำบัดที่บ้านสำหรับผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่ 3 ที่ได้รับการผ่าตัดแล้ว และจำเป็นต้องได้รับยาเคมีบำบัดสูตร FOLFOX หรือได้รับการวินิจฉัยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะแพร่กระจาย และมีความจำเป็นต้องได้รับยาเคมีบำบัดสูตร FOLFOX หรือ FOLFIRI ไม่ต้องรอเตียงเพื่อนอนโรงพยาบาล ทำให้ได้รับยาตรงเวลา ผลการรักษาดีมีผลข้างเคียงน้อย ประหยัดเวลาผู้ป่วยและญาติที่ดูแล ทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำหรับการให้ยาเคมีบำบัดครั้งแรก 1. ผู้ป่วยเข้าพบแพทย์เพื่ออธิบายรายละเอียดการรักษา 2. เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ ขั้นตอน และการปฏิบัติตัวขณะรับยาเคมีบำบัดที่บ้าน 3. นอนโรงพยาบาลเพื่อให้ยาเคมีบำบัดในครั้งแรก 4. เจ้าหน้าที่ประเมินความพร้อมในการให้เคมีบำบัดที่บ้านของผู้ป่วยและญาติผู้ดูแล 5. เมื่อผ่านการประเมินแล้ว ในการนัดครั้งต่อไป เจ้าหน้าที่จะทำการให้ยาเคมีบำบัดแบบผู้ป่วยนอก และต่ออุปกรณ์การให้ยาเคมีบำบัดให้ผู้ป่วยนำกลับบ้าน 6. เจ้าหน้าที่โทรติดตามเพื่อประเมินอาการในแต่ละวัน พร้อมนัดวันถอดอุปกรณ์ 7. ผู้ป่วยมารับการถอดอุปกรณ์ที่โรงพยาบาล การดูแลตนเองระหว่างการให้ยาเคมีบำบัดที่บ้าน 1. พักผ่อนให้เพียงพอ 2. ล้างมือให้สะอาด ดูแลความสะอาดร่างกาย 3. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ปรุงสุก หลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดจัด เค็มจัด มันจัด อาหารที่มีกลิ่นฉุน 4. รับประทานอาหารที่ไม่ร้อนหรือเย็นจัดเกินไป โดยเฉพาะกรณีได้รับยาออกซาลิพลาตินร่วมด้วย ควรหลีกเลี่ยงความเย็นช่วงที่ได้รับยา และหลังจากได้รับยาอย่างน้อย 3-5 วัน 5. ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 2 ลิตรขึ้นไป 6. ดูแลสุขภาพปากโดยการทำความสะอาดและบ้วนปากด้วยน้ำเกลือบ่อยๆ 7. หลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับคนป่วยและเด็ก 8. หลีกเลี่ยงการสัมผัสหรืออยู่ใกล้สัตว์เลี้ยง 9. รับประทานยาตามแพทย์สั่งให้ครบถ้วน หากมีความผิดปกติดังต่อไปนี้ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับคำแนะนำและให้การดูแลที่เหมาะสม 1. มีน้ำรั่วซึมออกจากสายหรือกระเปาะยา 2. ข้อต่อสายหรือเข็มแทงพอร์ตหลุด 3. กระเปาะยามีขนาดคงเดิมไม่ลดลง 4. ผิวหนังบริเวณพอร์ตบวมแดง ปวดแสบร้อน 5. มีผื่นขึ้นตามตัว 6. คลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง 7. มีไข้ 8. หน้ามืด ใจสั่น หอบเหนื่อย 9. ปวดท้องรุนแรง 10. ซึมลงหรือมีอาการชักเกร็ง 11. เจ็บหน้าอก หากพบความผิดปกติระหว่างการให้ยาเคมีบำบัดที่บ้าน กรุณาติดต่อ 064 585 2464 ศูนย์มะเร็ง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์